I dare you to fix me.
สวัสดีจ้า วันนี้ก็ฝรั่งก็จะมาทำเมนูแกงเขียวหวาน หมู ใส่หน่อไม้นะคะทุกคน แกงเขียวหวานหมูใส่หน่อไม้กระป๋องเช่นเดิมนะคะ นี่นะคะทุกคน ไม่ต้องมีอะไรมากเนาะ เขาก็จะเตรียม น้ำพริกแกงเขียวหวานนะคะ 1 ซองนะ เด็ดเสร็จซองเดียวนี้อร่อยเลยทุกคน ไม่ต้องใส่ชูรส ไม่ต้องใส่น้ำปลา ไม่ต้องใส่พริกแกงอะไรทั้งนั้นนะคะ เขาเผ็ดอยู่แล้วนะคะทุกคน อร่อยอยู่ในซองเดียวกันนะคะทุกคน ก็เตรียมหุงข้าวเนาะ ก็แต่ยังไม่ได้ตั้งนะ นางก็ยังไม่ได้ หุงนะทุกคนจ้า นี่นะคะ ไม่ต้องใช้พริกอะไรนะคะทุกคน แกงเขียวหวานใส่หน่อไม้กระป๋องนะวันนี้ นี่ พริกก็อันเดียวกันอันนี้ มะพร้าวหรือว่ากะทิก็อันเดียวกันนะคะทุกคน ชูรสก็อันเดียวกัน 1 ซองอร่อยจ้า เดี๋ยวป้านุชจะพามาชมต่อนะคะ อันนี้ก็พริกอันนี้เขาก็เผ็ดอยู่แล้วไง เขาใส่1เม็ดทุกคน หน่อไม้1กระป๋องทุกคนค่ะ เดี๋ยวตามมาชมนะจ๊ะทุกคนจ๋าตามมาจ้า ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะคะทุกคนดูนะทุกคนจ๋า ป้านุชแอบมาดู เขาใส่ใบโหระพานะทุกคน นี่ กำลังเดือดเลย เดี๋ยวป้านุชจะปิดไฟนะทุกคน เขาเดือดแรงๆเลย แกงอะไรอ่ะ แกงเขียวหวานหมู ใส่หน่อไม้กระป๋องทุกคน หน้าตาน่าทานไหมคะ ป้านุชคิดว่าจะอร่อยนะ You smoke already? เดี๋ยวป้านุชจะชิมนะว่าอร่อยหรือเปล่าทุกคน นี่นะ ทุกคน อร่อย อร่อยแล้วนะคะทุกคน แกทำอร่อยมากทุกคนทุกครั้งเลย ถ้าแกทำนะ อร่อยทุกครั้งเลย ถ้าป้านุชทำนะจะไม่ค่อยอร่อย เพราะว่าป้านุชจะใส่พริกอีกไง แล้วก็จะใส่ชูรส ใส่รสดีอะไรประมาณเนี้ย จะไม่อร่อยเท่าของเขาเนาะ แล้วป้านุชก็จะเสริมด้วย กะทิด้วยไงทุกคน ของแกพอดีทุกคนคือไม่เผ็ด เผ็ดนิดหน่อยอ่ะทุกคนจ๋า เดี๋ยวมาทานข้าวกับป้านุชนะคะ ทุกคนค่ะวันนี้มีข้าวด้วยเนาะ แกงเขียวหวานหมู ใส่หน่อไม้กระป๋องนะคะ ตามมาทานข้าวด้วยกันนะคะ ทุกคนค่ะ อร่อยมากป้านุชชิมแล้ว แกชอบทำไง มาจ้าทุกคนจ๋ามาทานข้าวกับป้านุชนะคะ วันนี้มีข้าวด้วยดูนะ นี่ แกงเขียวหวานหมูใส่หน่อไม้ ทุกคนมีสลัดด้วย โน่นของแฟนเขาขนไปไว้ในจานของเขาเนาะ <laughs> เขาชอบทานสลัดก่อน <laughs> มาจ้าทุกคนค่ะ หน้าตาน่าทานนะคะทุกคน ป้านุชชิมแล้ว อร่อยมาก ทุกคนค่ะอร่อยมากมาก อร่อยจริงๆวันเนี้ย ไม่เผ็ดมาก แล้วก็พอดีพอดีทุกคน แล้วเขาก็จะไม่ใส่ชูรสไงทุกคน เราชอบแบบนั้นไงของป้านุชถ้าป้านุชทำจะใส่ชูรสใส่เยอะด้วยนะเพราะของโปรดไง ถ้าป้านุชทำแกงเขียวหวานนะป้านุชจะใส่น้ำปลาร้านิดนึงอะไรเงี้ยใส่ชูรสใส่รสปรุงก๋วยเตี๋ยวอะทุกคนก็จะใส่ประมาณนั้นเนาะแล้วก็ใช้พริกแกงที่เราซื้อมาพริกแกงเอาผัดก่อนเลย แล้วก็จะใส่ เขาเรียกอะไรอ่ะ กะทิอะทุกคนส่วนตัวกะทิต้องมีหนึ่งครึ่งกระป๋องแหละทุกคนแต่ของเขาไม่ใส่นะ เขามีของเขามาพร้อมเลยไงทุกคนจ๋าทำคนละสูตรเนาะ เดี๋ยวป้านุชจะทำคลิปสั้นๆนะคะ ทุกคนค่ะหน้าตาน่าทานมากเลยเนาะ ยังไงป้านุชก็ขอฝากกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ดูคลิปของป้านุชต่อไปนะคะ เพื่อนๆจ๋า บ๊ายบายนะคะ รักนะจุ๊บ
I dare you to fix me.